สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีหลาบมีดนะครับเหล็ก Chipper Steel นะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆเหล็กตัวนี้มีอยู่2ชื่อนะครับ Chipper Steel หรือว่า A8 Mode นะครับ A8 Mode เหล็กตัวนี้ เป็นเหล็กจากประเทศออสเตรียนะครับเป็นเหล็กต้านสนิมนำเข้า มาในประเทศไทยโดยบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัดนะครับผมก็ซื้อมาจากสหมิตรนั่นแหละครับใครต้องการเหล็กตัวนี้ไปซื้อที่สหมิตรได้เลยนะครับ วันนี้มาในราคาพิเศษเหมือนกันนะครับจากที่วันก่อน เอามาลงแล้วก็ หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าถามว่ามีอีกไหมนะครับก็เลย นำมาแบ่งชุดนี้เป็นชุดที่แต่งเก็บไว้แล้วนะครับกะจะขึ้นงานแล้วนะครับ กะจะขึ้นงานต่อ แต่ว่าไม่เป็นไรเอามาแบ่งให้เพื่อนๆไปทำต่อนะครับ เป็นโปรโมชั่น ส่งท้ายนะครับส่งท้ายปีนะครับ3เล่มแรกครับ1 2 3นะครับ ราคา400บาทนะครับ1 2 3ราคา400บาทนะครับ4 5 6 7 8 9 10นะครับ4 5 6 7 8 9 10ราคา600บาทนะครับ นะ ใครไวใครได้เลยนะครับ มีอยู่แค่นี้แหละครับเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะแบ่งในราคาปกติแล้วนะครับจะแบ่งในราคาปกติเนาะราคาปกติก็ใบละ 1,000 บาทนะครับ มาดูใบที่1ครับเป็นสไตล์มีดแรกครับ ใบมีดยาว 6.4 ครับ 6.4 นิ้ว กว้าง 1.5 ครับ ถ้าแต่งเสร็จความกว้างก็จะเหลือ 1.4 นะครับความยาวก็จะเหลือประมาณสัก เต็มที่ก็เหลือสัก 6.2 นะครับ 6.2 นี้ได้อยู่นะครับ ส่วนสันก็อยู่ประมาณ3มิลเกือบๆครับเกือบๆ3มิล มีดแลเล็กนะครับ400บาทครับ ต่อมาครับเล่มที่2กับ3มีดลาบจิ๋วขนาดเท่ากันนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู ขนาดเท่ากัน นะ ใบมีดยาว8นิ้ว กว้าง 1.4 ครับกว้าง 1.4 สันอยู่ที่5มิลครับ แต่งขอบให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ400บาทเหมือนกันครับ นี่กะจะขึ้นงานแล้วนะครับ เล่มที่3โอ้ยไม่เท่าแฮะเล่มที่3 8.2 นิ้วครับ 8.2 นิ้ว กว้าง 1.4 ครับ สันอยู่ที่ 5.5 มิลครับสันหนากว่าด้วยซ้ำครับ ต่อมาครับใบที่ 4 ตัวนี้เป็นรุ่นไซส์กลางแล้วนะครับในมีดลาบของแท้เลยรุ่นนี้นะครับ ใบมีดยาว 9.5 นิ้ว กว้าง 1.6 นิ้ว สันหนา 5.5 มิลครับ แต่งสันแต่งคมนะครับแต่งขอบให้เรียบร้อยนะครับ เล่มที่ 5 ใบมีดยาว 9.9 นิ้ว กว้าง 1.75 เกือบ 1.8 สันหนา 5.5 มิล เล่มที่ 6 ใบมีดยาว 10.1 นิ้ว กว้าง 1.7 สันหนา 5.5 มิล ไซส์มาตรฐาน ใบที่ 7 ยาว 10.2 นิ้ว กว้าง 1.6 นิ้ว สันหนา 5.5 มิล ใบที่ 8 ใบมีดยาว 10.2 นิ้ว กว้าง 1.7 นิ้ว สันหนา 5.5 มิล สวยมาก สวยทุกเล่มเลยนะครับ ใบที่ 9 ใบมีดยาว 10.4 นิ้ว กว้าง 1.7 สันหนา 5.5 มิล ใบที่ 10 ยาว 10.2 นิ้ว กว้าง 1.7 สันหนา 6 มิล ทุกเล่มเป็นงานตีไล่ปลายครับเป็นงานตีร้อน ผิวเรียบสวยงามมากนะครับ ใครสนใจทักทายมาได้นะครับชุดนี้ดูเหมือนจะเป็นชุด VIP มากๆครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับเล่มที่ 1 2 3 ราคา 400 บาทนะครับ ที่เหลือราคา 600 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางพร้อมส่งนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ